เริ่มแล้วใช่ไหม อ้าวเริ่มเลยเนี่ยธรรมชาติเราเนี่ยนะ
สวัสดีครับ
คำถามเป็นคำง่ายๆเราเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าวังเลิง จังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่กับพระอาจารย์สม
พร
สมพรนะครับ
อืม
ซึ่งเอ่อเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน
อืม
ผมได้เอ่อเป็นเด็กวัดอยู่ที่นี่ ช่วงที่แม่มาที่วัดป่าวังเลิงนี้นะครับ ก็ได้เห็นพระอาจารย์สมมาเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนแล้วนะครับ วันนี้เป็นอีกรอบ ยี่สิบ ปีที่มีโอกาสได้เจอขอกราบนะครับ
อ้าว สาธุ
อ่าพระอาจารย์สมตอนนี้อยู่ที่วัดป่าวังเลิงนานหรือยังครับ
ถ้าเป็นวัดป่าวังเลิงนี้ เอาเป็นสองจังหวะ จังหวะแรกก็คือมาอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พร้อมกับหลวงปู่มหาบุญมี หลังจากนั้นก็ออกเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจที่ต่างประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วกลับมาครั้งที่สองนี้ก็เพิ่งกลับมาเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ก็คงยังไม่ถึงปีมาถึงที่มาอยู่ที่นี่ตอนนี้นะเที่ยวใหม่
ต่างประเทศที่พระอาจารย์สมพรบอกคืออยู่ที่ประเทศใดครับ
ไปเป็นพระธรรมทูตปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา รัฐวอชิงตัน state เมืองซีแอตเทิลวัดรัฐวอชิงตัน state นั้นอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกา ติดกับแคนาดาฝั่งเมืองแวนคูเวอร์ฝั่งนั้นนะเป็นจำนวนเวลาไปอยู่ที่นั่นก็รวมแล้วก็ ยี่สิบหก ปี ไปอยู่อเมริกา ยี่สิบหก ปี
แล้วเมืองที่พระอาจารย์สมพรไปอยู่แค่ซีแอตเทิลเหรอครับ
ซึ่งวัดประจำอยู่ที่ซีแอตเทิลแต่ว่ามีโอกาสได้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจก็คือมีงานกิจของสงฆ์บ้างในรัฐต่างๆทั่วอเมริกาแต่ทั้งหมด ห้าสิบ รัฐนั้นก็ยังไม่ได้ครบก็ไปบ้างเป็นจำนวนส่วนมาก ไปทางฝั่งตะวันออกบ้างทาง East ทาง ดี ซี วอชิงตัน ดี ซี นิวยอร์กแล้วก็ทางแคลิฟอร์เนียแล้วก็ลงไปทางใต้สุดก็คงที่ฟลอริดาคีเวสต์แล้วก็ทางด้านหนึ่งก็คงเป็นเท็กซัสอะไรประมาณนี้ก็ไปในหลายๆที่ตามที่กิจนั้นๆจะมี
ความความแตกต่างระหว่างวัดที่เมืองไทยและวัดที่เอ่อแต่ละเมืองของสหรัฐอเมริกามีความแตกต่างเช่นใดครับ
โอ้ไอเรื่องเรื่องเรื่องความแตกต่างนี้มีมากอ่าวัดวัดแตกต่างคือคือบริบทของวัดบ้านเราก็คือด้วยสภาพอากาศสภาพอากาศแล้วก็ด้วยวัฒนธรรมอ่าวัฒนธรรมอันนี้สำคัญเพราะว่าบ้านเรานั้นเกิดอยู่มาในวัฒนธรรมของพุทธศาสนาทีนี้วัดในต่างประเทศที่มีความแตกต่างจากอเมริกาก็คงจะเป็นหนึ่งอากาศสถานที่ อันนี้เรื่องความแตกต่างของสิ่งภายนอกแค่นั้นเอง แต่เรื่องหลักการวิธีการนั้นไม่แตกต่าง นะ
มีคำถามครับ วัฒนธรรม พอพูดถึงวัฒนธรรม แม่ผมบอกมาที่วัดห้ามใส่หมวก
อ่า
ผมขอถอดได้ไหมครับ
เออ ได้
เพราะว่าไม่ไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ
เอ่อด้วยด้วยหลักของเราชาวพุทธก็คือด้วยวัฒนธรรมของเราชาวพุทธที่อยู่ประเทศไทย อย่างเช่นวัดหรือว่าพุทธศาสนาหรือว่าพระพุทธเจ้า วัดนั้นเป็นสถานที่ที่เราให้ความเคารพ แม้การจะให้ความเคารพนั้น ซึ่งถ้าเป็นอเมริกันเขาบอกว่าความเคารพนั้นมันจะมีอยู่สองอย่างก็คือเราต้องแยกกันให้ออก เคารพภายในใจกับเคารพการกระทำ ทีนี้พอวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ยต้องเคารพในการกระทำการกระทำก็อย่างเช่นต้องถอดรองเท้าต้องถอดหมวกต้องมีความนอบน้อมเพราะวัฒนธรรมนั้นเป็นวัฒนธรรมที่ดี ทำไมถึงเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีถ้าขนาด การเคารพอย่างหยาบนี้คุณยังทำไม่ได้ แล้วเคารพอย่างละเอียดอยู่ในใจแล้วมันจะได้ขนาดไหน การการแสดงออกภายนอกการถอดถอดหมวกหรือว่าอะไรนี้ มันเป็นการเคารพอย่างหยาบเรายังทำได้แล้ว ก็ถือว่าเรานั้นเป็นบุคคลผู้ให้ความเคารพ นั่นคือวัฒนธรรมของไทยที่มันดีอยู่ตรงนี้ ครับอ่าถ้าเป็นฝรั่งอเมริกันเขาก็บอกโอ้ฉัน การเคารพไม่ใช่การกระทำ
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงข้างในลึกๆการกระทำก็ต้องมาก่อน คืออย่างหยาบต้องไปได้ก่อนวัฒนธรรมไทยก็เลยเอาอย่างหยาบนี้ออกไปให้ได้ เช่นการถอดรองเท้าการถอดหมวกการนั่งด้วยความเคารพอันนี้การเคารพอย่างหยาบ แต่ถ้าของฝรั่งเขาก็จะพูดถึงเรื่องว่าให้ใจ
เข้าใจใช่
เออเขาเขาเรียกว่าใจใจให้แล้วอาการภายนอกก็ไม่ต้อง
<laughs> ครับ
เออเขาก็จะข้ามสิ่งคำว่าอย่างหยาบนั้นไป นะ
ขอบคุณมากครับ อันนี้ชัดเจนเลย
เออ ชัดเจนเนาะอืมนะเพราะฉะนั้นแล้ววัฒนธรรมไทยกับฝรั่งก็จะต่างกันแบบนี้แหละ
<laughs> ชัดเจนฮะ ได้ครับงั้นกลับมาที่คำถามที่ผมเตรียมสำหรับพระอาจารย์สมพร และเป็นคำถามที่ผมถามทุกคนในทุกคนเป็นคำถามปกติของรายการนะครับ
อืม
ผมจะถามว่าอายุอาจารย์สมพรอายุเท่าไหร่ ผมต้องเรียกเป็นพรรษาหรือเรียกเป็นอายุครับ
เป็นอายุอ่าตอนนี้พระอาจารย์อายุห้าสิบสองปีถ้าเป็นพรรษา พรรษานี่ก็คือพระสงฆ์นะจะนับตั้งแต่การบวชพระสงฆ์ แต่ถ้ายังถ้าบวชเป็นสามเณรอยู่ถึงจะบวชสิบปีก็จะไม่นับพรรษาแต่พระสงฆ์นั้นจะนับกับพระสงฆ์ก็คือยี่สิบปีขึ้นไปบวชเป็นพระ อาตมาก็บวชเป็นพระมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกมาถึงณปัจจุบันนี้ก็ สามสิบสองปีอ่านะสามสิบสองปี ปีที่สามสิบสามกำลังจะย่างอยู่นะณณพรรษานี้
สามสิบย่างสามสิบสามพรรษาแต่อายุห้าสิบ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
ก็จะย่างห้าสิบสามเหมือนกัน พอยี่สิบปีก็บวชเป็นพระสงฆ์
พระอาจารย์รู้สึกยังไงกับตัวเองในตอนนี้ครับ และคิดว่าคนรอบข้างมองพระอาจารย์ว่ายังไงครับกับอายุห้าสิบสองครับ
มันเป็นสองคำถามนะหนึ่งคิดยังไงกับตัวเองสองมองยังไงกับบุคคลรอบข้างเอาเอาคำถามแรกก่อนเอาคำถามแรกว่าคิดยังไงกับตัวเองถ้าถามว่าคิดยังไงกับตัวเองก็ก็ได้แต่ภูมิใจว่าเราเราได้เดินตามอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนซึ่งในการมาบวชครั้งแรกนั้นเราไม่เข้าใจเพียงแต่ว่ามีศรัทธาเพียงแต่มีศรัทธาอยากจะบวชแต่พอเรามาบวชแล้วได้มารับการฝึกฝนแล้วก็มารับการอบรมจากพระเถระครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่มหาบุญมีที่ท่านก็ฝึกมาก็มารู้แล้วว่าคุณค่าของชีวิตคืออะไรตอนนี้ก็คิดยังไงกับตัวเองก็ก็ได้แต่ภูมิใจว่าอย่างน้อยๆเราก็ยังรู้ว่าชีวิตเรานั้นมีค่าอย่างไรแล้วเราควรจะใช้การมีค่าของชีวิตเรานั้นอย่างไรอันนี้คือคำถามที่หนึ่ง
ใช่ครับเอาคำถามแรกก่อนครับ ครับ
คำถามที่สองถามว่าคิดยังไงกับบุคคลรอบข้าง
ไม่เอ่อคำถามที่สองคือคิดว่าคนรอบข้างมองพระอาจารย์ในวัยห้าห้าสิบสองนี้ยังไงครับ
วัย ห้าสิบสองนี้อย่างไรอ๋อซึ่งโดยหลักหลักในกิจของอาตมาและพระอาจารย์จริงๆนี้ก็คือไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยก็เราแต่ว่าเราณปัจจุบันเราทำหน้าที่ของเราตามวัยและอายุที่มีส่วนบุคคลท่านนั้นๆจะคิดอย่างไรนั้นเราไม่สามารถที่จะไปบังคับและไม่สามารถที่จะไปชี้แนะท่านนั้นๆให้คิดกับเราได้อย่างไรเพราะฉะนั้นคำถามนี้ถ้าจะเป็นอย่างพระอาจารย์นะก็ไม่กล้าที่จะไปก้าวล่วงความคิดของคนอื่นว่าเราจะเขาจะคิดอย่างไรแต่แต่อาตมาจะทำหน้าที่ของตัวเองณปัจจุบันนั้นให้เป็นปกติและดีส่วนเราจะไปบังคับกับคนอื่นให้คิดกับเราอย่างไรแล้วเราจะไปไปอย่างลึกในความคิดของบุคคลผู้นั้นอย่างไรอันนั้นก็ไม่ใช่สิ่งหน้าที่พระที่ต้องต้องไปคิดแล้วแล้วคนทุกคนก็ต้องคิดแบบนั้นด้วยคนทุกคนณปัจจุบันนี้กำลังเป็นทุกข์ก็เพราะว่าไปคิดกับบุคคลรอบข้างว่าจะคิดกับเราแบบนั้นจะคิดกับเราแบบนี้เรากลายเป็น
อืม
เอาความทุกข์ของตัวเองนั้นไปใส่ในคิดตัวเอง
ครับขอโอกาสครับผมกราบลาครับผม
อ่าได้ อ่าดีไม่เป็นไรคุยไปได้พระสงฆ์ท่านจะลา
อ๋อโอเคครับ
อ่าท่านจะลาไม่เป็นไรอืม
ขอดูกล้อง
พอดีคนให้ทุนมาพอดี
อ่าไปได้
ครับ
มาต่อต่อข้อที่แรกข้อที่สองนี่แหละอธิบายอีกนิดหน่อยเพราะว่าการที่ว่าจะให้เราจะคิดอย่างไรกับคนที่ว่ามองเราในอายุขนาดนี้อันนั้นสำหรับตัวอาตมานะตัวพระอาจารย์ไม่เคยไม่เคยไปคิดว่าท่านจะต้องมองอาตมาอย่างไรแต่คิดอยู่อย่างเดียวว่าตอนนี้เราทำหน้าที่ของเราตรงนี้ให้ดี นะ
จริงๆคำถามจะบอกว่าเอ่อที่ผมจะอธิบายคือด้วยวัย ห้าสิบสอง ปีเนี่ย
อืม
รู้สึกยังไงกับวัย ห้าสิบสอง ปีของตัวเองครับอ่าต้องเป็น
เออ ถ้าเป็นแบบนั้นได้ ถ้าบอกว่าตัวเองรู้สึกยังไงกับวัยที่ตัวเองห้าสิบสองถ้าบอกให้ตัวเองตรงๆนะปัจจุบันนี้ รู้สึกว่าชีวิตเรามันช่างเร็วนัก มันช่างเร็วนัก มันเร็วจนเกินไป เร็วจนบางครั้ง มันจะมีคำถามของคุณล่ะอาตมานะ ถ้าเดานะ ไม่ได้อ่านนะ คุณก็จะถามฉันว่าต่อไปแล้วคุณคิดว่าอย่างไร มันผ่านอะไรมา คุณจะมีข้อผิดพลาดอะไรมา คอนเทนต์คุณก็จะไปแบบนั้น อันนี้ไม่ใช่พูดเล่นนะความคิดมันก็จะไปแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วอาตมาคำถามก็ว่าคิดอย่างไรอายุห้าสิบสองก็บอกได้ว่ามันมันเร็วเกินไป
มันเร็วเกินไป
อ่า
คำถามที่สามครับ
อ่าว่าไป
อะไรคือเป้าหมายตอนวัยรุ่นที่พระอาจารย์สมพรอยากทำแต่ไม่ได้ทำครับ
เอ่อของอาตมาพอดีว่าเรามีศรัทธามาบวชเมื่ออายุสิบสามปี ในช่วงที่เป็นวัยรุ่นนั้นก็ยังเป็นสามเณรมันก็เลยขาดการใช้ชีวิตอย่างเด็กๆทั่วๆไปใช้ อย่างเด็กทั่วๆไปเขาก็จะบอกว่าฉันจะเรียนจากนี่จบไปนี่แล้วฉันก็จะทำงานแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นคือความคิด แต่ว่าการใช้วัยรุ่นไม่ไม่ต่างกัน
อืม
แต่ของพระอาจารย์นั้นในขณะที่เป็นวัยรุ่นนั้นได้อยู่กับหลวงปู่พระมหาบุญมีจิตจิตในขณะนั้นความคิดในขณะนั้นเนี่ยไม่ได้ว่างไม่ได้ไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะต้องเรียนแล้วก็จบอันนั้นแบบนั้น ก็อันนี้ก็ต้องพูดเป็นความตรงนะว่าในในในจิตในขณะนั้นไม่ได้วางเป้าหมายเลยว่าฉันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มีแต่ว่าในวันนี้ฉันมีหน้าที่เป็นสามเณรที่คอยดูแลหลวงปู่ก็ดูในวันนี้ ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้เช้าก็มีหน้าที่ที่จะคอยดูแลก็ดูอยู่ในวันนี้ สุดท้ายก็จนอายุยี่สิบปี ก็กลายเป็นคนโตมาแล้วก็เลยไม่ได้วางเป้าหมายในช่วงนั้นว่าฉันจะทำอะไร ถ้าจะพูดกับคนในปัจจุบันเหมือนกับว่าคุณไม่มีเป้าหมาย คุณไม่ได้วางแผนเป้าหมายคุณเลยในขณะนั้น อย่างอาตมาไม่ได้วางเป้าหมายเลยว่าฉันจะต้องโตมาอายุยี่สิบ ยี่สิบห้าต้องแต่งงานต้องมีครอบครัวต้องวางครอบครัวอย่างไร อันนั้นไม่ได้คิดในขณะนั้นก็เลยจะเป็นการอาจจะแตกต่างกับวัยรุ่นทั่วๆไปที่มีหมู่เพื่อนอันนั้นมากขึ้นอันนี้ของอาตมาคิดแบบนั้นในขณะนั้น
ขอบคุณมากครับได้เห็นเอ่ออีกมุมหนึ่งของเอ่อพระอาจารย์ที่บวชตั้งแต่ สิบสาม
อืม
เอ่อขวบตอนนั้น
อืม
โอเคครับ อย่างนั้นคือ มันคำถามที่สี่จริงๆผม
ก็ถามได้ถามได้
ผมถามถามไปก่อนดีกว่าครับ
ถามไปเถอะถามไปเถอะ
ในชีวิตที่ผ่านมาเคยมีเหตุการณ์ความผิดพลาดหรือเรื่องเสียดายที่สุดที่สอนให้สำหรับพระอาจารย์หรือเปล่าครับ
อ๋อ ความ ความ ถ้าความผิดพลาดและความเสียดาย อาจจะบอกว่าเป็นเพราะความตั้งใจเรา หรือเป็นเพราะความบังเอิญ อันนี้ก็อยากจะให้ท่านที่กำลังฟังแล้วก็ค่อยๆคิดกัน อาจ อาจจะมีบางท่านที่เจออย่างอาตมา ในช่วงที่เป็นวัยรุ่นนั้นความผิดพลาดนั้นไม่มี เพราะว่าเราไม่เคยไปเสพสิ่งที่ไม่ดี เราไม่เคยไป เพราะว่าเราก็อยู่ในสมณะในขณะนั้น แต่ถามว่าเป็นสิ่งผิดพลาดอันหนึ่งไหม ก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นสิ่งผิดพลาดหรือไม่ ก็ให้ให้ท่านทั้งหลายนั้นคอยคิดดู ในขณะนั้นอาตมาเป็นพระสงฆ์อยู่ที่อเมริกา ส่วนโยมพ่อโยมแม่นั้นอยู่ที่ประเทศไทย
อืม
อ่า ทีนี้ในวันนั้น โดยปกติอาตมาโดยพระสงฆ์แล้วก็จะไม่ค่อยโทรศัพท์นี้จะไม่ค่อยวางกับตัว ก็จะวางไว้ที่หนึ่ง เมื่อจะวางไว้ที่หนึ่งก็ไปกำลังฉันภัตตาหารอยู่ เหตุการณ์บังเอิญก็คือโยมแม่นี่โทรมา ซึ่งในสมัยก่อนนั้น การติดต่อนั้นจะต้องไปอีกบ้านหนึ่งแล้วโทรมา โทรมาบอกว่าโยมพ่อน่ะไม่สบาย สบายไม่สบายมาก
ครับ
ก็คืออยากจะให้อาตมานี้รีบโทรกลับไปเพื่อที่จะได้คุยหรืออะไรกับพ่อหน่อย
ครับ
แต่อาตมาในขณะนั้นด้วยด้วยเหตุและเวลามันต่างกัน
ครับ
อเมริกาก็เป็นกลางวัน เมืองประเทศไทยก็เป็นกลางคืน โยมแม่ก็โทรโทรโทรจนวันนั้นอาตมาก็รู้สึกว่าเออทำไมฉันแล้วมันรู้สึกว่ามันมันอร่อยมาก จนจนมีความคิดในใจของตัวเองจริงๆนะเออหยุดเฉยๆ แต่พอกลับมามาดูโทรศัพท์แล้วเห็นโยมแม่โทรเข้าไปเป็นสิบสิบยี่สิบครั้ง แล้วก็บอกฝากข้อความไว้ว่าพ่อไม่สบายมากให้รีบโทรกลับมา แต่พออาตมาโทรกลับมานั้นก็คือโยมพ่อเสียชีวิตไปแล้ว ถามว่าทุกวันนี้มันก็เป็นคำถามอยู่ในใจว่ามันเป็นข้อผิดพลาดตัวเองไหม เราก็ยังมีความคิดอยู่ในใจว่าเรานะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเป็นพยายามอาตมาทุกวันนี้ก็เลยพยายามเอาข้อตรงนั้นล่ะ มาบอกกับหนุ่มๆวัยรุ่นหรือว่าคนทั้งหลายทั่วไปว่า ในบางครั้งข้อผิดพลาดอาจจะไม่เกิดจากความตั้งใจเรา อาจจะเป็นเพราะเหตุการณ์ อาจจะเป็นเพราะอะไรก็ได้ แต่ถ้าเราจะมัวแต่มาโทษว่าเป็นเพราะเรา อันนั้นก็แสดงว่าคนนั้นไปโทษตัวเองโดยไม่หาเหตุและผล แต่ถามว่าในบางครั้งในในเสี้ยวกิจบางครั้งมันก็ยังคิดขึ้นมาอยู่ว่าเออมันเป็นข้อผิดพลาดเราที่โทรศัพท์เราควรที่จะถือติดตัวซะ อย่างน้อยๆก็ได้คุย อันนี้ถ้าจะพูดอย่างโลกโลกก็คือเหมือนกับว่าความผูกพันระหว่างพ่อกับลูกนั้นควรที่จะได้คุยกัน อาตมาคิดว่ามีบางคน มีหลายท่านที่อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้โดยที่ที่อาจคุณคุณอาจจะไม่จะไม่ได้คิด แต่อาตมานี่ก็พยายามใคร่ครวญอยู่ ว่ามันจะเป็นข้อผิดพลาดหรือไม่ หรือเป็นความบังเอิญ อันนี้ก็ให้หลาย ๆ ท่านได้ได้ใช้ข้อคิดของแต่ละท่านไปนะอ่า
ดีมากครับ ขอบคุณมากที่แชร์เรื่องนี้นะครับผม
อืม
อ๋อไม่คิดว่าจะมีจุดจุดเรื่องราวนี้เกี่ยวกับเอ่อพระอาจารย์สมพรเลย
อืมเหรอ
ครับ
เอ่อมนุษย์ทุกคนมันก็ต้องมีเหตุการณ์ของแต่ละท่าน เพียงแต่ว่าท่านนั้นจะเอาจะเอาความคิด และก็เหตุการณ์อะไรนั้นขึ้นมาเป็นตัวเตือนจิต เพราะฉะนั้นอาตมาถึงทุกวันนี้ ที่ยังมีโยมแม่อยู่ ที่ยังมีอันนี้อยู่อาตมาก็จะพยายามใส่ใจแล้วก็ถามข่าว เพราะว่าไม่อยากจะให้เป็นเหตุการณ์อย่างที่โยมพ่อนั้น แค่ผิดพลาดก็ไม่ใช่ ความบังเอิญก็อาจจะใช่ มันมันอยู่ในที่เดียวกัน
ดังนั้นคำถามต่อไปที่ผมจะบอกคือ ถ้าย้อนกลับไปได้ในช่วงนั้นจะทำอะไรครับ
โอ้ถ้าย้อนกลับไปได้ในช่วงนั้น โทรศัพท์ก็จะวางไว้ข้าง แล้วพอโยมแม่โทรมาก็จะได้คุยกัน แต่ถามว่าคุยแล้วได้อะไร เราต้องเป็นคำถามกับตัวเรา
ครับ ครับ ก็เหมือนเดิม แต่เพียงแต่ได้ได้คุยก่อน
ใช่ อย่างน้อยๆก็ได้คุย แล้วคนผู้ที่เรายังไม่มีกำลังความคิดที่อันนี้มาก เราก็จะได้ไม่เป็นตัวข้อไปบั่นทอนจิตใจเราให้มันเศร้าหมองมาก มันจะช่วยเราอยู่ตรงนั้น
เหมือนว่าไม่มีปมในใจ
ใช่ ถ้าคุณไม่มีปมในใจ คำว่าปมนี้อาตมาจะเปรียบเทียบให้เหมือนกับเรามีแผลเป็น
ฮะ
มันก็จะติดกับตัวคุณไปจนร่างคุณสลายไป
ตลอดชีวิต
ใช่
ขอบคุณมาก
อ่า
คิดแป๊บนึงนะครับ เจ็บเท้า กลัวแบตหมด โอเค โอเคฮะ
นะ
สองคำถามสุดท้ายครับ
อืม
ขอนั่งขัดสมาธิ
ได้ตามสะดวก
ถ้าพระอาจารย์สมพรอธิบายคำว่ารักได้อย่างไรครับ
โอ้คำว่ารักเนี่ยอธิบายได้หลายมิตินะ หนึ่งรักตัวเอง สองรักบุคคลรอบข้าง สามรักบิดามารดา เอาล่ะที่นี่คุณจะให้อธิบายมิติไหน
สามมิติเลยครับ
ถ้ารักตัวเองอ้าวอัดมิติแรก รักตัวเอง คุณรักตัวเองนั้นคุณรักอย่างไร คุณรักคนเรานี้ปรารถนาอยากให้ตัวเองมีความสุข ใช่ไหมล่ะ ปรารถนาจะให้ตัวเอง จะปรารถนาอยากให้ตัวเองมีความสุข ขึ้นชื่อว่ารัก รักนั้นถ้าทำให้ตัวเองแล้วให้มีความสุขนั้น เราจะทำโดยไม่มีข้อแม้ ไม่ว่าจะอะไรเราจะไม่มีข้อแม้ เพราะฉะนั้นแล้วอาตมาให้ความรักกับตัวเองก็คือหนึ่งทำอย่างไรก็ได้ ที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขทุกวินาที นั่นคือการอาตมาให้ความรักตัวเอง
แล้วความรักที่สองนะครับ
ความรักที่สองรักบิดามารดา บิดามารดา บุคคลรอบข้าง สามีภรรยาแฟน มันอยู่ในที่เดียวกันได้ เพราะว่าเป็นบุคคลอื่นที่ออกไปจากตัวเราแล้ว มันจะเป็นสองขยักแล้วนะ อันนั้นเราก็ต้องหนึ่งให้ความซื่อสัตย์ ให้ความรักอย่างสม่ำเสมอ คำว่าให้ความรักอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ในที่ตรงนั้นสถานที่นั้นหรือไม่ต่อหน้าหรือไม่ต่อหน้า ความสม่ำเสมอของความรักนั้นก็ยังมีอยู่ในใจเรา อาตมาจะให้คิดให้ให้ให้ความรักเป็นแบบนั้น ไม่การแสดงออกจะเป็นอย่างไรก็ช่าง แต่กิจของเราความในใจของเราไอ้ความรักมันก็ยังอยู่มีความเสมออยู่อย่างนั้น
อืม แล้วอย่างที่สามล่ะครับ
อย่างที่สามรักคนทั้งหลาย ก็คือคนทั้งโลก อ้าวได้
โอเคครับ เอ่อ ก็สรุปเป็นนี้เลยก็ได้ครับ สรุป เอ่อ หนึ่ง สอง สาม พระอาจารย์เลือก
อืม
เอ่อ คิดว่าสิ่งไหนสำคัญสุดครับ
ความรักในสามอย่าง คืออธิบายมาแล้วหนึ่งก็คือความรักตัวเอง สองก็คือความรักบุคคลรอบข้าง บิดามารดา สามีภรรยาหรืออะไรบุคคลรอบๆข้างที่อยู่ใกล้เรา แล้วก็สามนี่ก็คือความรักกับบุคคลทั้งโลก ซึ่งถ้าเป็นบุคคลทั้งโลกถ้าเป็นใจอาจารย์ เป็นใจอาตมา ก็อยากจะให้คนทั้งโลกนั้นมีความสุข ก็คือมีพีซ มีความสุขอยู่ในร่างกายอยู่ในตัวเรา ในแต่ละคนให้ทั้งโลกนั้นมีความสุข อันนั้นคือคือความปรารถนาของพระอาจารย์กับคนทั้งโลกทั้งสาม ถ้าให้ขมวดลงมาทั้งหมดความรักบริบทความรักของพระอาจารย์คืออะไรก็คืออันดับแรกเราต้องรักตัวเราให้มาก เพราะถ้าไม่มีตัวเราเราก็จะไม่มีการไปคอมมูนิเคตกับบุคคลข้าง เราก็ไม่สามารถที่จะเอาความรักที่เราในใจเรานี้ไปแชร์กับคนข้างๆนั้นได้
ไม่ได้เรียกว่าเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับ
ถ้ามนุษย์ทุกคนไม่มีใครไม่เห็นแก่ตัว ถ้าจะพูดให้ตรงนะ อันนี้อาจจะเป็นความจริงจนเกินไป คนบางครั้งก็อาจจะไม่อาจจะไม่ยอมรับ
รับไม่ได้
คุณก็เห็นแก่ตัวมาตั้งแต่คุณเข้ามาปฏิสนธิอยู่ในครรภ์มารดาแล้ว คุณต้องต่อสู้ไม่รู้กี่ล้านล้านตัวก่อนที่จะคุณมาเป็นตัวตน
อืม
ถ้าไม่ถ้าไม่พูดแบบนี้มันไม่จบ
ครับ ครับ ก็คือต่อ survival เพราะความอยู่รอด
ใช่ ถ้าพูดถ้าถ้าคุณไม่พูดคำนี้คุณไม่จบ ก็แสดงว่าคุณก็บอกว่า เออ คุณอาจจะเห็นแก่ตัว ไม่มีมนุษย์คนไหนหรือสัตว์ตัวไหนที่ไม่เห็นแก่ตัว เพราะการที่เราจะได้มาเกิดนั้น มันก็ต้องมาแบบนั้นก่อน แต่การเห็นแก่ตัวตรงนั้น เป็นการเห็นแก่ตัวที่ถูกต้องกับการเห็นแก่ตัวด้วยการเบียดเบียนคนอื่น มันจะคนละเรื่องแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณกำลังเอาความคิดสองอย่างนั้นมาผสมกัน เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ท่านนั้นลองแยกออกไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วคุณก็จะรู้ว่าทุกคนนั้นต้องรักตัวเองก่อน แล้วถึงจะแชร์ความรักของคุณนั้นไปให้คนอื่นได้
นั่นก็คือ
อันนี้คือข้อขมวด
ใน
ในบริบทของความรัก
ครับ
ของพระอาจารย์
ครับ
อ่า
เมื่อกี้จะบอกว่าถ่ายแล้วพอดีแบตหมดครับ ก็เลยต้องเอ่อมารวบรวมอีกอาจจะตกบกพร่องเดี๋ยวยังไงว่ากัน
ก็ ก็ค่อยๆตัดทอนสิ่งที่มันควรใช้ก็เอาไปใช้ ซึ่งเราได้ขมวดท้ายไปแล้วว่าบทสรุปของเราทั้งหลายนั้นคืออะไร ในการสัมภาษณ์ก็คือหนึ่งเราบอกแล้วว่าหนึ่งไม่ได้อ่านโพยสองไม่ได้เตรียมคำถาม แล้วก็สามนั้นเราก็พูดโดยธรรมชาติของเราอาตมาก็ไม่ได้ทำสคริปต์มา และไม่ต้องไปทำสคริปต์เพราะเราก็พูดขึ้นมาจากความรู้สึกและความคิดเรา ถ้าเป็นคอนเทนต์ความรู้สึกและความคิดเราก็ต้องยอมรับที่จะฟังในสิ่งนั้น แล้วเราก็ไม่ควรที่จะไปพุชก็คือไม่ควรที่จะไปบังคับให้บุคคลผู้ดูเรานั้นเชื่อในตัวเรา เราก็เพียงแต่แชร์ ถ้าท่านนั้นเห็นว่ามันเกิดประโยชน์ ท่านนั้นก็จะหยิบไปใช้แล้วมันก็จะเกิดประโยชน์นะ
ขอบคุณมากครับคำถามสุดท้ายครับอ่าสูตรการมีคุณภาพชีวิตที่ดีอะไรที่ทำให้พระอาจารย์มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงได้ขนาดนี้ครับ
ในวัยห้าสิบสองปีสูตรคุณภาพชีวิตที่ดีทำให้มีความสุข ก็อยากจะบอกว่าเป็นความโชคดีของตัวอาตมาเอง หรือของพระอาจารย์เองข้อหนึ่งพระอาจารย์ได้เข้ามาถือเพศบวชตั้งแต่อายุสิบสามปีมาอยู่ในวัด ก็ได้ท่องคำว่าปฏิสังขายโยนิโสกีวรัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตัง พอแปลออกมาแล้วพระพุทธเจ้าก็สอนให้เราว่าให้รู้จักประมาณในการทาน เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะพยายามควบคุมปริมาณการทานอาหาร หรือว่าการทานอะไรต่างๆก็ได้ที่มันที่มันไม่บั่นทอนในร่างกายของตัวอาตมาเองจนเกินไป ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมาเหมือนอาตมานะ แต่ว่าตัวอาตมาเองก็คือรู้ว่าทานตัวนี้แล้วมันไม่ดีกับสุขภาพก็จะพยายามลดแล้วก็ถอยของมันถอยออกไป แล้วก็จะทำให้สุขภาพเนี่ยมันก็จะเป็นวิวัฒนาการของร่างกายเอง ถ้าจะเปรียบเทียบร่างกายของเราก็จะเปรียบเสมือนกับรถหนึ่งคัน ในแต่ละวันบรรทุกได้หนึ่งตัน แต่ถ้าคุณเอาน้ำหนักขึ้นไปตันสองตันสามตันสี่ตันห้าตันรถคุณนั้นก็จะเสื่อมโทรมได้เร็วขึ้น ร่างกายก็เช่นกัน ก็ก็เป็นอันว่ารู้จักประมาณในการทาน ทำให้มีสุขภาพมาเป็นแบบนี้ ได้ในวัยห้าสิบสอง
ขอบคุณพระอาจารย์สมพรมากครับ
อ้าว สาธุ
ถ้าอยากจะติดตามพระอาจารย์สมพรได้ที่ไหนครับ
ติดตามพระอาจารย์สมพรหนึ่ง พระอาจารย์สมพรนั้นไม่มีเฟซส่วนตัว ไม่มีไลน์ ไลน์นั้นเป็นไลน์ของส่วนกลาง ก็เอาเป็นว่าให้มาเจอเป็นตัวนั้นจะดีกว่าที่วัดป่าวังเลิงมหาสารคามเนาะ มันจะได้เห็นหน้าคุยสัมผัส มันก็จะเป็นการดีนะ
ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
อ้าว สาธุ
สวัสดีครับ
อ้าว ดีแล้ว
<laughs> ไม่รู้จะ จับมือได้ไหม
เอาจับมือก็ได้เนี่ย พระจับมือก็จะเป็นอะไรเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดา
<laughs> ถ้าถ้าอยู่เมืองนอกมาก็โอเค
ถ้าอยู่เมืองนอกเราก็เป็นแบบนี้แหละ
โอ้ดีใจมากครับ อันนี้จะ
อืม
จะเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองของคนหลาย ๆ คน